เสือร้องไห้ครับก็ชอบเลยอ่ะดูดิ ตรงนี้เลยฮะ นี่ ลงไฟด้วยนะครับ ครับเสร็จแล้วสนุ่งไฟก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะบรรยากาศเช้าๆครับก่อนไปทำงานนะครับ
โอ้ชิ้นใหญ่มากเลย
ชิ้นนี้ฮะชิ้นใหญ่นะฮะ ลองยำดูครับ
จิ้มลงไป เอาข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ชิ้น
อืม
สวัสดีครับทุกคนฮะคนที่เข้ามารับชมฮะอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ผมด้วยฮะอย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งด้วยนะอย่าลืมกดติดตามที่เพจด้วยนะฮะเอาครับวันนี้ครับ หลายคนบอกว่าพี่เอ็มทำไมพี่เอ็มไม่ทำกับข้าวให้ดูหน่อยเราวันนี้จะทำกับข้าวให้ดูฮะรับรองว่าอร่อยแน่นอนฮะดูไม่จะกินอะไรครับนี่ครับนี่เสือร้องไห้ครับวันนี้ไม่จุแล้วครับวันนี้จะย่างๆหน่อยนิดนึงนะฮะเพราะอุ้มบุญลิซี่เขาจะกินด้วยนะฮะเขาถือกล้องอยู่นะฮะตอนนี้ฮะทักทายกล้องนี้ครับ วันนี้เขาก็จะกินด้วยฮะแฟนผมไม่กินดิบนะฮะผมก็จะย่างทำการย่างเหมือนอารมณ์เหมือนสะดุ้งไฟแต่มีเดียมแรรับรองว่าอร่อยแน่นอนนะฮะเสือนะครับวันนี้ก็เบาๆฮะซื้อมา280 บาทฮะแพงไหมมันก็ไม่เท่าไหร่นะฮะเดี๋ยว
30ไม่ใช่เหรอ
มันรวมดีนี่ไง
อ๋อ
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวทำการหั่นก่อนนะครับ ไขมันแทรกนะฮะส่วนนี้จะอร่อยมากๆเลยนะฮะ ก็จะทำการหมักออกแนวเค็มๆหน่อยนะครับ หาลายอยู่ครับ ครับนี่คือหั่นเสร็จแล้วนะฮะต่อไปเราจะปรุงรสนะฮะ ง่ายๆครับซอสฝาเขียวครับ ประมาณ2ช้อนนะครับ ซอสถั่วเหลืองฮะประมาณช้อนหนึ่งนะฮะ อันนี้เราจะเอาแต่ความเค็มนะฮะผงนัวฮะผงชูรสนิดนึงนะฮะ นิดนึงครับ แล้วก็รสดีฮะใส่ประมาณสักช้อนหนึ่งพอครับไม่ต้องใส่เยอะนะฮะให้มันมีความนัวความอะไรของมันนะฮะ เกลือครับนิดหนึ่งให้เป็นปลายลิ้นนะฮะหยิบสักหยิบหนึ่งกำลังดี จากนั้นครับถลกแขนเสื้อครับเราจะไม่เฟกนะครับขยำครับผมจะเอาแต่ลดความเค็มนะเพราะว่าเราจะได้กินกับน้ำจิ้มเพี้ยนะครับขมๆของเราแซ่บๆนะครับออกหวานๆนะครับรับรองว่าอร่อยแน่นอนฮะผมจะหมักออกเค็มๆนิดนึงนะไม่ต้องห่วงฮะอันนี้เนื้อสดนะครับไม่ใช่เนื้อที่ค้างคืนนะฮะเขาเพิ่งฆ่านะครับก็เลยทำให้ทุกคนได้ดูกันนะหลายคนบ่นบอกพี่เอ็มทำไมพี่เอ็มไม่ค่อยทำกับข้าวให้ดูเลยส่วนใหญ่พี่จะสายย่างนะครับพี่ชอบสายย่างมากกว่านะจริงๆโอ้ยดูเสือดิ เห็นไหมครับไขมันอิ่มตัวมากเลย นี่ฮะเราก็นวดไปนะฮะพยายามกำด้วยนะถ้าเรากำเนี่ยมันก็เหมือนกับเราจะนวดเนื้อไปด้วยทำให้เนื้อมันนุ่มขึ้นนะครับรับรองว่าอร่อยแน่นอนนะฮะกระเทียมไม่ใส่นะครับเพราะว่าผมไม่มีถ้าเกิดคนมีก็ใส่ได้นะครับมันจะช่วยในเรื่องของความหอมมากขึ้นนะฮะไปครับเดี๋ยวหมักอีกสักประมาณสัก20 นาทีแล้วก็เดี๋ยวขึ้นย่างกันเลยฮะไปฮะเดี๋ยวไปย่างกันนะฮะหมัก20 นาทีแล้วครับนี่ฮะหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเรากำลังจะย่างกันนะฮะดูไฟครับนี่ฮะประมาณนี้นะฮะต่อไปเราจะทำการย่างกันนะฮะดูฮะดูเนื้อไขมันนะก็ชอบเลยอะดูดิ ลองว่าอร่อยแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเราไปย่างกันฮะ นี่ครับไขมันลงก่อนนะฮะตรงนี้เลยนะฮะ ระวังมันไหม้ด้วยนะครับ อู้ร้อนนะเราจะเอาแบบมีเดียมแรนะฮะ นี่ครับประมาณนี้นะฮะ แดงน่ากินนะฮะมันนะฮะเช้าๆนะฮะก่อนไปทำงานนะฮะเดี๋ยวรอน้ำเก๊กฮวยครับน้ำเก๊กฮวยมาแน่ครับเนื้อเสือจะไม่เอาให้สุกนะฮะเราย่างให้พอดีเลยนะฮะ นี่ ระวังไฟด้วยนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราสุกมากเกินไปไฟงำบ่แหลกนะครับจริงๆเพราะเนื้อมันก็ขึ้นชื่อว่าเนื้อมันจะหยาบมากๆเลยฮะโอ้น้ำลายแตกเลยฮะข้าวเหนียวร้อนๆในตอนเช้านะฮะรับรองว่าอร่อยแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยกลับด้านอีกสักหน่อยก็เดี๋ยวจะทานได้แล้วนะฮะเพราะผมไม่เอาสุกมากนะผมมันเอาแบบอารมณ์แบบสะดุ้งไฟนะฮะระวังฮะระวังเรื่องไฟด้วยนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวตัดตอนเสร็จเลยนะฮะเดี๋ยวจะหั่นให้ดูนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ ครับเสร็จแล้วสะดุ้งไฟก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาลองหั่นกันดูฮะเนื้อไขมันอินตัวแซ่บๆนะครับถนัดแต่กินดิบนะครับไม่ค่อยถนัดกินนี้เท่าไหร่อันนี้แฟนกินด้วยก็ต้องจำเป็นนิดนึงฮะต้องให้สุกนะฮะลักษณะนะครับ ดูนะฮะเป็นยังไงนะฮะ พอได้พอได้พอได้ไม่มีเดียมมากแต่ก็ออกว่าได้อยู่นะฮะออกแดงๆสักหน่อยนะครับ เพราะแฟนผมกินได้แบบสไตล์แบบนี้แหละบรรยากาศเช้าๆฮะก่อนไปทำงานนะครับ โอ้เป็นแต่ยำแซ่บนะครับแล้วก็แฟนผมคนละครึ่งทางนะครับประมาณนี้ครับเนื้อไม่ต้องห่วงครับเนื้อสดอยู่แล้วนะเดี๋ยวลองสักชิ้นดูนะฮะ นี่ฮะ ข้าวเหนียวร้อนๆนะควันฉุย โอ้โหอีกสักคำฮะแล้วก็เดี๋ยวตั้งกล้องกินกับแฟนแล้วฮะเป็นยังไงนะฮะ ครับเดี๋ยวตั้งกล้องกินกันฮะสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีฮะเหมือนเดิมว่าหลายคนบอกพี่อุ้มเมื่อไหร่จะออกมาอุ้มบุริซี่เมื่อไหร่จะออกมาออกมาแล้วนะครับดีครับดีครับไม่ได้หายไปไหนนะครับก็อยู่ข้างๆครับแต่ก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่ถามถึงนะฮะแล้วก็ขอบคุณที่ห่วงใยนะครับกับแฟนผมนะครับผมก็งงๆอยู่นะถามว่าทำไมพี่อุ้มไม่ออกมาเลยก็ออกมาแล้วนะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วเธอเนาะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับน้ำเก๊กฮวยมา
ใช่
เพื่อ FC ทุกคนครับ1 2 3จัดไป โคตรได้ วันนี้จะกินแซ่บๆเลยฮะวันนี้กินกับแฟนนะฮะก็อร่อยๆนะฮะขอกินสุกบ้างนะฮะข้าวเหนียวร้อนๆนะฮะเพิ่งหุงตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะฮะเดี๋ยวให้ซี่อุ้มบุญกินก่อนนะฮะลองดูเถอะลองดูดิโอเคมีเดียมแร จะไม่ให้สุกมากนะครับเฮ้ย
โอ้ชิ้นใหญ่มากเลย
ชิ้นนี้ฮะชิ้นใหญ่นะฮะลองยำดูครับจะแซ่บๆนะครับ
เดี๋ยวดมกลิ่นก่อน กินได้จิ้มลงไปเอาข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวหน่อยครับ
เตรียมพร้อมข้าวเหนียว
มาครับ
ข้าวเหนียว
ชิ้น
อืม
เป็นไง อร่อยไหม
อืม
มาครับมาครับไทยและต่างประเทศฮะหากับข้าวกับปลามานั่งกินกันนะครับวันนี้ผมจะกินแซ่บๆกับแฟนนะครับ
แซ่บไหม โคตรได้ ผักตามไหม อืม
อร่อยไหมครับ
แจ่วแซ่บปะ
ชอบไขมันมากเลยฮะช่วงนี้นะฮะ ฟันจะหักนะครับเมื่อกี้ เหนียวแรง
มันเหนียวนะ ก็ฟันไม่ค่อยดีด้วยนะ ก็พากินเสือร้องไห้แต่ก็อร่อย
อร่อยครับต้องหั่นบางๆนะครับ
อืมมันย้ายไป
ชิ้นใหญ่ไม่แนะนำนะครับเสือร้องไห้ที่ย่างแล้วเนี่ย ยำยากซะเหลือเกินครับ
ถ้าแบบเกรียมๆแล้วมันจะหยำง่ายกว่าไหม ยากเหมือนกัน
เริ่ม ได้ออกแรงฟันแต่เช้าเลยเนี่ยเราอยากดูว่าสุกมากเป็นยังไง ลองดูนะฮะ
แต่งดข้าวเย็นนะเมื่อวานเรางดข้าวเย็น หรือเปล่าวะ
ขึ้นเหมือนเก่า
<laughs> เอางดข้าวเย็นแล้วกินข้าวเช้า
สมัครเป็นไงบ้าง
หมักอร่อย มันอารมณ์เหมือนเราตัวเท่ากันนะ นั่งต่างนะคะ เสียแห้ง
เดี๋ยวไม่ยอมกินนม เช้าๆก่อนไปทำงานนะ
มีหลายคนถามนะ
พี่สาวครับของแฟน ยังโสดนะครับ มันหมอนวดครับหมอนวดจริงๆนะฮะ
เป็นนวดได้ค่ะเท่าไหร่บ้านสวนมัสซาจนะคะ ลุมพินีลุมพินี
ประจำการที่นั่นอยู่ครับ
เธอมันชิ้นใหญ่อ่ะหรือว่าฉันต้องอันนี้ปะ
ตัดออกแล้ว นี่ตัดออก โอ้ยยำแซ่บแล้ว
อย่างแซ่บไปคนเดียวเลย แต่อร่อยจริง
ฉันแบบอารมณ์แบบได้ใช้กามในตอนช่วงเช้าอ่ะ
เออแต่อร่อยจริงทำน้ำจิ้มอร่อยมากเลย เมื่อกี้จะพูดอะไรลืม
พริกอ่ะ
จะบอกว่านั้น มีหลายคนถามมาเยอะมากว่า ทำไมพี่เอ็มหลับตากินเอาจริงๆนะพูดจริงๆเลยแสบตายังจัดไฟไม่เก่งนะยังพวกเรายังจัดไฟแบบ มันแสงเข้าตานะ
ใช่ไฟแสงไฟ LED มันเป็นไม่ได้ LED แบบที่เขาใช้กันละครนะครับ ไฟปกติแล้วเรามาดัดแปลงทำเอานะมันก็เลยแสบตามาก
ใช่
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ
ยังไม่ได้มีเวลา
ครับ
ที่จะจัดไฟใหม่ ก็รู้จะกินตอนเช้าค่ะ
ได้ครับเพราะว่าต้องย้ายมาถ่ายช่วงนี้ครับ ก็ ดีหน่อยครับ อืม โพูดได้ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากมายก็ทำอาหารให้ทุกคนได้ดูนะเพราะทุกคนเรียกร้องมาเหลือเกินแบบว่าอะไรนะพี่เอ็มทำอาหารให้หน่อยให้ดูหน่อยนะก็พี่เอ็มส่วนใหญ่ก็ถนัดย่างแต่พี่อุ้มพรุ่งนี้ก็คงจะเป็นตาพี่อุ้มแล้วที่จะทำอะไรนะเธอ
อุบไว้ก่อน
อุ้มไปก่อนเนาะ
รอติดตาม EP ต่อไปนะคะ
เดี๋ยวให้พี่อุ้ม
จะทำโชว์ฝีมือ
ใช่ตอนนี้พี่อุ้ม ก็มือเจ็บอยู่นะฮะก็เลยหมักเนื้อไม่ได้ก็เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวจะจัดให้นะครับงามๆเลยเดี๋ยวผมจะซดแซ่บๆให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะกินกัน2คนอิ่มเลยฮะก็เช้าๆก่อนไปทำงานแล้วแต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปไหวหรือเปล่านะครับซึ่งไปทั้ง2แก้วแล้วน้ำเก๊กฮวยก็ลื่นคอดีมากเลยจริงๆนะกำลังผิวแล้วลิ้นดิโอ้ยเริ่มพันแล้วฮะก็ขอบคุณนะฮะคนที่ดูคลิปวิดีโอแล้วก็คำคอมเมนต์ต่างๆนะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะแล้วสำหรับวันนี้ฮะเดี๋ยวผมไปทำงานแล้วฮะแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายครับขอบคุณมากฮะอย่าลืมนะฮะถ้ารักกันชอบกันก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบายครับแล้วเจอกันครับ